ต่วยใส่น้ำ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้าวันนี้พามากินตำขนมเส้นใส่บักฮุงออนเยาะพี่น้องแล้วก็หอยแครงตัวใหญ่ๆใส่เดียวกันก็มือที่กินนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เลือดเลือดนิดนึง เบิ่งขนมเส้นมื้อเจ้าเส้นยาวลาดฟาด กินก็ผักคาผักคาผักคาโลนเหมิดเป็นมื้อเจ้า ลายมือลายมันโลนใบมันโลนยั่งยืนหน่อยๆแป๊บบ่ได้กินก็เลยฝ้าวเฮ็ดค่ะกับบักฮุง ฟานไว้มันสิ พักอันนี้ก็สิพังพี่น้องนั่นล่ะเลยได้ฝ้าวมาเฮ็ดตำบักหุ่งอีกว่าซั่นเด้ อุ้ย มื้อนี้ลูกชายบ่ได้ไปโรงเรียนตาแดงไอหาวข้าง เพิ่นนั่นร้อนไหมพี่น้องอากาศมันร้อนแล้วเพิ่นสิเป็นจังซี่เป็นภูมิแพ้นะพี่น้องเบิ่ง อุ้ยหอยแครงกับน้ำตำบักหุ่งซาๆมื้อเจ้า อ่ะ อืม เลือด แซ่บแห้งหอยแครง กินทะเลมาเลย เมืองขนมเส้น ต่วยใส่น้ำ โอ้โห ยาวแห้ง ห่วย ผักอิหยังกับเมียนใบโดนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันสิเสียมันสิพัง โอ้ยสีน้ำตะบะฮงแม่มื้อเจ้า เป็นตาแซ่บตุ๊ดนี่บ่ แปดกิโลอ่ะหอยแครง ตัวใหญ่ เหี่ยวหมดเนี่ย ได้ถิ่มไปเครื่องนึงกล่องนึง ตัวใหญ่ มั่งเหมือนพี่น้องใหญ่ก็บวงพุ่นน่ะอืมบวงใหญ่บ่ใหญ่ อืม อืม สุดๆ อืมมึงพี่น้อง อืม สมัคร สมัครน้ำตำบักหุ่งขึ้นหัวกักเลย อ่ะ สดน้ำบ่เป็น แขกสด ความรู้สึกไม่ น้ำลายแตก อืมบักเผ็ดนะพี่น้อง อืม มันตัวนี้ มาสวัสดีครับพี่ครับ ไปหาข้าง มานี่มาสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ตาเป็นอะไร แพ้พี่น้องแพ้ นิดๆหน่อยๆก็แพ้ อย่างงอกเลย ว่างอยู่เด้อแสบเด้อ ล้างสบู่ล้างสบู่ ไปล้างสบู่ออกมันจะแสบไป ไปล้างสบู่ออก สีเชียงเจ้า ละละเขาอย่างจะเสียมอเต้าอย่างจริง กิโลเลยพี่น้องเขา ตัวใหญ่แห้งเลย อืม หนูมันจะแสบตาไปไกลๆไป มันมีไฟครับไป เราจะไปโรงเรียน คุณครูเลยว่าเอ้ยลูกชายตาแดงเขาใส่หมูเศร้าเขาจะเป็นแห้งไปเนี่ย ครูเลยบอก ให้กลับบ้านพ่อเพิ่นก็เลยพาไปหาหมอ ได้ยามาหยอดตา อืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ไกล ในสิ่งที่เป็นว่า
อืม แซ่บเหรอบัดนี้ไอ้หาข้าว โอ้พี่น้อง ตำเอาเหยาะมาอีหลี อืมเป็นโรคบ่ล่ะพี่น้องแกะจนเพื่อแห้ง อืม อุ้ย น้ำมันอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็น ขอบมันบังเจ้าเบิ่นน่ะเห็นอยู่หลายอยู่จังหนึ่ง อิ่มพี่น้อง ไปบ่ไหวแล้วอืม <laughs> ติดชู อืม เอาละพี่น้องย่างหอยแครงสี่ตัวเอาละวันอิ่ม <laughs> โอ้ยหาข้างอย่าเพิ่งเสียงดังครับอามีจะเสร็จแล้วครับ ฝากไปเบิ่งไปแง่งแฟนเพจ Facebook WernWoei Family นั่นยิงช่องทางได้ค่ะพี่น้องคะนั่นแหละพี่น้องสิไปแล้วค่ะลูกไส้เริ่มเซลแล้วเดี๋ยวมูเพิ่นสิรำคาญ
Subscribe
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
กด
YouTube WernWoei Family แล้วก็ช่อง Facebook เออ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
แฟนเพจ Face แฟนเพจ Facebook WernWoei Family ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไว้น้ำเลยด้วยค่ะพี่น้องคะกด
กดกระดิ่ง
อืม กดกระดิ่งแล้วก็ช่อง YouTube ให้เลยพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปไปแล้วครับพี่น้องคะเอามาบ๊ายบายที่นี่ไม่เห็นครับเพิ่นบ๊ายบายอยู่พุ่นพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
<laughs> ไปแล้วค่ะ